สัพเพ ธัมมา นาลัง อภินิเวสายะ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง อันบุคคล ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ธรรมสวัสดี เพื่อนๆ ผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ทั้งหลายทั้งปวง ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ณ บัดนี้ จะขอ อัญเชิญ พุทธวจนะ บท ที่ว่าด้วย สัพเพ ธัมมา นาลัง อภินิเวสายะ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง อันบุคคล ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ศรัทธาท่านสาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่านครับ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระพุทธองค์ ได้ทรงตรัสนั้น ก็หมายถึง รูปนามขันธ์ห้า ที่เป็น สังคตธรรม ธรรมที่ถูกปรุงแต่ง ซึ่งสรุป ในโลกนี้ มีอยู่ห้าประการด้วยกัน นั่นก็คือ ขันธ์ทั้งห้า ขันธ์แปลว่ากอง แปลว่าหมวดหมู่ หมวดหมู่อันดับแรกที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่ให้เรา ยึดมั่นถือมั่น นั่นก็คือรูปขันธ์ รูปขันธ์คือกองแห่งรูป รูปแปลว่า สิ่งที่เสื่อมสิ้นสลายไป เพราะวิโรธิปัจจัย ก็คือความเย็นความร้อน ความอ่อนความแข็ง ความหิวความกระหาย ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อรูป กล่าวคือรูปนี้ หนาวมากเกินไปก็ตาย ร้อนมากเกินไปก็ตาย หิวมากเกินไปก็ตาย อิ่มมากเกินไปก็ตาย ร่างกายนี้อันประกอบด้วยมหาภูตรูปทั้งสี่ ก็คือ ปฐวีธาตุ ได้แก่ธาตุที่แข็งแข็ง อันได้แก่ ผม ขน เล็บ ฟัน หนังเนื้อ เอ็นกระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ปอดไต ไส้ใหญ่ ไส้เล็ก อาหารเก่า อาหารใหม่ นี่คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุ ธาตุที่เอิบ เอิบอาบ อันได้แก่ธาตุน้ำ ก็คือ ดี เสลด หนอง เลือด เหงื่อ มันข้น น้ำตา น้ำลาย ไขข้อ น้ำมูด นี่จัดเป็นอาโปธาตุ คือธาตุน้ำ เตโชธาตุ ธาตุไฟ อันได้แก่สิ่งที่เร่าร้อน สิ่งที่มีอยู่ในร่างกายนี้เขาเรียกว่าไฟที่ทำให้ร่างกายอบอุ่น ไฟที่เผาอาหารให้ย่อยก็คือการย่อยสลายอาหารทั้งหลายที่อยู่ในร่างกายเพื่อมาเป็นสารอาหาร และไฟที่ย่างกายให้ทรุดโทรมเขาเรียกว่า ไฟอันเกิดจากพิษไข้ ที่ทำให้ร่างกายนั้นน่ะทรุดโทรม ทำให้ร่างกายนั้นร้อนรุ่ม นี่เขาเรียกว่าเตโชธาตุ คือธาตุไฟ ประการสุดท้ายคือวายโยธาตุ ธาตุลม ธาตุที่ไหวติง ธาตุที่ไหว ก็คือลมที่พัดไปในตามร่างกาย ลมในท้อง ลมในไส้ ลมหายใจ ลมพัดไปตามตัว นี่แหละที่พระพุทธองค์ไม่ให้เรายึดมั่นถือมั่น ก็คือรูปขันธ์ ขันธ์ประการที่สองที่พระองค์ไม่ให้เรายึดมั่นก็คือเวทนาขันธ์ คือกองแห่งการเสวยอารมณ์ อันประกอบด้วยเวทนาทั้งห้าก็คือ สุขกาย ทุกข์กาย สุขใจเรียกว่าโสมนัส ทุกข์ใจเรียกว่าโทมนัส และอุเบกขา ตัวเวทนานี้ พระพุทธองค์ไม่ให้เรายึดมั่นถือมั่น เพราะเวทนานี้เกิดขึ้นตลอดเวลา เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวเฉยเฉย เดี๋ยวดีใจ เดี๋ยว เดี๋ยวเสียใจ เดี๋ยวหัวเราะ เดี๋ยวร้องไห้ สลับกันไป ไม่มีหยุดหย่อน เหมือนเหมือนกับเป็นภาพลวงตา เหมือนเหมือนกับเป็นสิ่งที่หลอกลวงให้มนุษย์เราได้ติดอยู่ก็คืออารมณ์ เวทนาอารมณ์นั่นเอง สังคตธรรมประเภทที่สามที่พระองค์ไม่ให้ทรงยึดมั่นก็คือ สัญญาขันธ์กองแห่งความจำได้ไม่รู้ คือการจำอดีตจำเรื่องราวต่างๆจำสิ่งต่างๆนี่เขาเรียกว่าสัญญา ไอตัวสัญญานี่แหละทำให้เรา ต้องลุ่มหลง ลืมไม่ลง เพราะเรามีสัญญา การที่เราปักใจรักใครสักคน เราก็ยากนักที่จะลืมสิ่งนั้นไป เพราะมันมีสัญญาคอยกระตุ้นเตือน ให้เราระลึกถึง บุคคลผู้นั้นอยู่เสมอ การที่เราไปเจอ บุคคลคนหนึ่ง เขาได้ มอบความรักให้เรา เขามอบสิ่งดีๆให้เรา เราก็มีสัญญาจำได้ไม่รู้ว่าบุคคลนี้แหละ คือคนที่ดีต่อเรา เราจึงไม่สามารถลืมเขาได้ลง ถึงแม้ว่า เขาจะทรยศเราไปหักหลังเราไป ไปมีรักใหม่ แต่สัญญานั้นมันยังคอยกระตุ้นเตือนทำให้เรานั้นลืมไม่ลงนี่เขาเรียกว่าสัญญา ฉะนั้นตัวสัญญาเนี่ยก็คือ มีทั้งจำได้ไม่รู้ในสิ่งที่ดีงาม มีทั้งจำได้ไม่รู้ในสิ่งที่ ไม่ดีไม่งามคือคนที่ทรยศหักหลังเราอยู่นั่นเขาเรียกว่าสัญญา นี่แหละ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเขาเรียกว่าสัญญาขันธ์ และสิ่งที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ให้เรายึดมั่นถือมั่น ประการที่สี่เขาเรียกว่าสังขารขันธ์ กองแห่ง การปรุงแต่ง สังขารขันธ์ส่วนใหญ่จะหมายถึงอนาคตเป็นหลัก หรือหมายถึงวจีสังขาร กายสังขารการกระทำทางกายวจีสังขาร การกระทำทางวาจา มโนสังขารการกระทำทางใจ สังขารนี่แหละ ที่เป็นตัวให้ให้เราทำดีบ้างทำชั่วบ้าง เรานี่ถูกสังขารปรุงแต่ง เรามโนภาพ ว่า วันพรุ่งนี้ จะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เดือนหน้าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ปีหน้าเราจะดีขึ้นเราจะรวย เราจะสุขสบาย สัง สังขารขันธ์มันปรุงแต่งแต่ความจริงแล้ว ชีวิตเรา อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่สังขารมันปรุงแต่ง ฉะนั้นมนุษย์ส่วนใหญ่ มักจะถูกเจ้าตัวสังขารหลอก <laughs> ถูกสังขารหลอกก็คือบางที ฝันว่าจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง จะรวยมีเงินหกล้านสิบสองล้านหรือสามสิบล้านถูกสังขารปรุงแต่ง สร้างมโนภาพ ว่าจะทำนู้นทำอย่างนี้นี่เขาเรียกว่าสังขารปรุงแต่งโดนสังขารมันหลอก <laughs> นี่แหละพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ให้เรายึดมั่นถือมั่นคือเจ้าตัวสังขาร และ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ สังคตธรรมประการสุดท้ายก็คือ วิญญาณขันธ์ กองแห่ง ความรู้แจ้งในอารมณ์ คือตัววิญญาณ จิตมโนวิญญาณนี่คือตัวเดียวกันนะ ส่วนใหญ่มนุษย์จะยึดยึดว่าวิญญาณเนี่ยเป็นของเราวิญญาณนี้เที่ยง วิญญาณนี้ล่องลอยไปหาที่เกิด แต่ความจริงแล้วว่าไอ้ตัวจิตมโนวิญญาณนี้ มันไม่ได้ล่องลอย มันไม่ได้แล่นไปหาไปหาอารมณ์อะไรเลยก็คือมันเกิดดับ มันรับรู้อารมณ์แล้วก็ดับรับรู้อารมณ์แล้วดับและตัว จิตมโนวิญญาณนี้มันก็ไม่สามารถรู้ดีรู้ชั่ว มันเพียงแค่รู้รู้แล้วก็ดับรู้แล้วก็ดับ ส่วนตัวดีตัวชั่วนั้นก็คือสังขารขันธ์อาจารย์นั้นต้องแยก คือถ้าอุปมา ถ้าอุปมาคือ ครับ อ่า จิต น้ำเนี่ยน้ำนี่เหมือนจิต ส่วนสี ที่อยู่ในน้ำเนี่ยเหมือนเจตสิก คือน้ำเนี่ยเหมือนจิต ใสๆส่วนตัวสีเนี่ยคือตัวตัวสังขารหรือคือตัว ตัวเจตสิก ฉะนั้นนะครับ ฉะนั้น เราจะดีหรือชั่วเนี่ยมันอยู่ที่สังขาร ส่วนตัวจิตก็คือการรับรู้อารมณ์แล้วก็ดับ จิตเนี่ย มันเกิดดับตลอดเวลามันไม่ใช่วิ่งเป็นสายอย่างที่เราเข้าใจนะเหมือนไฟเนี่ยไฟเนี่ยมันเกิดมันเกิดเกิดดับเกิดดับฉะนั้นเรา เราเห็นว่าเออไฟเนี่ยมันวิ่ง เป็นสายมาความจริงมันเกิดดวงหนึ่งเกิดดวงหนึ่งดับนะจิตเหมือนกัน ทั้งกลางคืนและทั้งกลางวันเกิดดับทั้งหลับและตื่น มีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นพระพุทธเจ้าไม่ให้เรายึดมั่นถือมั่น คือวิญญาณขันธ์ เพราะวิญญาณขันธ์นี้ มันเป็นสิ่งที่หลอกลวงเหมือนกับพยับแดด พยับแดดก็คือเวลาเรามองไปที่ถนนลาดยางไกลๆเราจะเห็น มันมีอะไรระยิบระยับอยู่ที่ถนนนะ พอเราเดินเข้าไปใกล้ พยับแดดนั้นก็หายไป มองไม่เห็นเลยทั้งที่ว่ามันก็อยู่ตรงนั้นแหละ นี่เหมือนกันครับเจ้าตัว วิญญาณเนี่ยเปรียบเหมือนพยับแดด อ่าฉะนั้น ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นะ แล้วอะไรเล่าที่เราควรยึดมั่นถือมั่น ไม่มีอะไรเลยในโลกนี้ที่เราควรจะยึดมั่นถือมั่น นะ คือขอให้เรามองเห็นทุกอย่างเนี่ยมันเป็น สักว่า ธาตุตามธรรมชาติ กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่หนึ่งนิด มันสักว่าเป็นอายตนะกระทบซึ่งกันและกันแล้วก็ดับ สักว่าเป็นปฏิจจสมุปบาท เมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยจึงมีสิ่งนี้ เนี่ย ไม่ว่าเราจะเกิดมากี่ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติล้านชาติ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ไปทุกชาติฉะนั้นควรที่เราจะเบื่อหน่าย ควรที่เราจะคลายความกำหนัด ในสิ่งต่างๆนี้ พระพุทธเจ้าตรัส เกี่ยวกับ กามคุณทั้งห้าเนี่ยเหมือนกับเบ็ด เหมือนกับเบ็ด ที่คอไว้ ไว้ ไว้ดักปลา แล้วอะไรเล่าที่เป็นเหยื่อ คอยผูกสัตว์ไว้ ก็คือรูป รส กลิ่นเสียงสัมผัส นี่แหละ ที่เป็นตัว คอยผูกสัตว์ไว้ ให้ติดอยู่ ไม่สามารถที่จะออกไปจากสังสารวัฏนี้ได้ ฉะนั้นถ้าใคร อยากออกไปจากวัฏฏะสงสาร หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ต้องสละลดละ ซึ่งรูป ซึ่งรูป เสียง กลิ่นรสสัมผัสและธรรมารมณ์ คือเราเสพ สิ่งเหล่านี้ได้แต่ เสพ แบบ ผู้รู้เสพแบบผู้ปล่อยวางฉะนั้นพระพุทธองค์ จึงให้เราพิจารณาทุกครั้งที่เราบริโภคอาหาร ให้เราพิจารณาทุกครั้งเมื่อเราเสพเสนาสนะ พิจารณาทุกครั้งเมื่อเรานุ่งห่มจีวร พิจารณาทุกครั้งที่เรา ทานยารักษาโรค นี่แหละที่พระพุทธองค์ได้ทรงตักเตือนเราไม่ให้ประมาทโมเมา เพราะว่า ชีวิตของเราที่เกิดมานี้มันเป็นภาพลวงตานะ มันเป็นภาพลวงตาไม่มีอยู่จริงนะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ไม่มีอยู่จริง เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่เที่ยง ถ้ามันเที่ยงเราต้องบังคับ ว่ารูป เจ้าจงอย่าแก่นะเจ้าจงอย่าตายนะ มันก็หาเชื่อฟังไม่ เจ้าเวทนาก็เช่นเดียวกันเจ้าจงสุขตลอดเวลานะ เจ้าจงอยู่เฉยๆตลอดเวลานะ มันก็ไม่ฟังเดี๋ยวมันสุขเดี๋ยวมันทุกข์เดี๋ยวมันเฉยๆ ไอ้สัญญาก็เช่นเดียวกัน เจ้าจงจำในสิ่งที่ดีๆงามๆนะ อย่าไปจำในสิ่งที่ ไม่ดีไม่งามสิ่งที่คนที่เคยทรยศหักหลังเรามาอย่าไปจำนะมันก็ไม่ฟังมันกลับไปนึกถึงคนที่ทรยศหักหลังเราอยู่ตลอดเวลา นี่แหละหนอ นะที่พระเจ้าตักเตือนไว้ นะ ฉะนั้น เราจะบังคับบัญชามันไม่ได้เลย เจ้าตัว สังขารการปรุงแต่ง เจ้าจงแต่ปรุงแต่งในสิ่งดีๆนะ เจ้าจง ทำสิ่งดีๆนะ เจ้าอย่าไปทำชั่วนะ ทางกาย เจ้าอย่าไปพูดพูดชั่วนะให้พูดดีๆนะมันก็ไม่ฟังบางทีมันก็ไปพูดชั่ว เจ้าจงคิดดีๆนะ อย่าไปคิดชั่วคิดโลภอยากได้คนอื่น คิดพยาบาทปองร้ายคนอื่นคิดเบียดเบียนคนอื่นอย่าไปคิดนะมันก็ยังไปคิดเบียดเบียนคนอื่น นี่แหละหนอ แล้วเราก็สั่งจิตว่าไอ้เจ้าจิต ถ้าเจ้า เป็นของข้า เจ้า จงรับรู้ รูป รสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่มันดีๆนะ เจ้าอย่าไปเห็นรูปที่ ไม่สวยไม่งามนะ เจ้าอย่าไม่ได้ยินเสียงที่ ไม่ดีไม่งามนะ เจ้าอย่าได้กลิ่นที่เหม็นนะเจ้าได้ได้ได้รสที่ไม่อร่อยนะเจ้าอย่าได้สัมผัส สิ่งที่มันร้อนเกินไปหนาวเกินไปหิวก็หายปวดอุจจาระปวดปัสสาวะนะ เจ้าอย่าไปนึกธรรมารมณ์ ที่มันเป็นสิ่งที่เศร้าหมองจิตใจนะ มันก็หาฟังไม่ นี่แหละหนอ ขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ของเราฉะนั้นพระพุทธองค์ทรงให้เราปล่อยวางนี้ และพระพุทธเจ้าบอกว่า นะเหมือนกับ กุมารกุมารีกำลังเล่นเรือนน้อยๆนะ กุมารกุมารีซึ่งเล่น ได้ปลูกบ้านปลูกกระท่อม ปลูก สร้างบ้านด้วยทรายสร้างบ้านด้วยกระดาษสร้างบ้านด้วยดินเหนียวด้วยดินทรายก็ตาม กุมารกุมารีก็หลงอยู่ในบ้านนั้นนะถ้าใครมาทำลายบ้านนั้นก็เกิดความโมโห โกธา นะเพราะหลงยึดว่าบ้านนั้นเป็นของเรานะ ฉะนั้นขันธ์ห้านี้เนี่ย เจ้าตัวสัตว์มันไปหลงยึดว่าขันธ์ห้านี้เป็นของมันเมื่อเวลารูปตาย ไอ้เจ้าสัตว์มันคิดว่ารูปมันตายด้วยเมื่อเวทนาดับ เจ้าสัตว์มันก็คิดว่าเวทนา มันก็ดับตามเวทนาด้วยเมื่อสัญญาดับ สัตว์มันก็คิดว่ามันดับด้วย เมื่อสังขารดับ สัตว์มันก็คิดว่าสังขารดับด้วย เมื่อวิญญาณดับ สัตว์มันก็คิดว่าตัวมันดับด้วย แท้ๆที่จริงแล้ว รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดับ แต่ตัวสัตว์มันก็ยังอยู่ มันก็ยังไม่ตายนะ เหมือนกับบุคคล เห็นบุคคลลากกิ่งไม้เอาไปเผาไฟ จะรู้สึกเจ็บปวดไหม ก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดไม่รู้